สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดยามเบ็ด ใส่เบ็ดไปสามหลังครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ หลังแรกบ่ติดครับ เหยื่อก็เบิด เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ เบ็ดจมน้ำได้ครับตัวนี้ นี่ครับเบ็ด หัวเบ็ดปักจมน้ำได้ครับ ปลายังนอติด ปลายังนอมากิน ดึงไปพุ้นครับ หลุด หลุดแล้วมั้งครับนี่ ย่านเป็นปลาไหลอยู่ครับ ดึงไป อยู่บ่น้อ มาลุ้นเบิ่งครับ มันสิอยู่บ่ ของหญ้า หญ้าหลายครับ บ่แม่นหลุดตัวบ่ คำหาบ่เจอเลย โอ้ ดึงยากครับ ของหญ้า ของหญ้าลงไป หัวจมเลย ดึงเบ็ดลงไปแล้ว น่าสิเป็นปลาไหลครับ ยังดึงอยู่ โอ้ย อย่าหลุดเลย หญ้าหลายครับ หญ้าหลาย เบ็ดหักแล้ว เบ็ดหักแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวมันกลัวย่านมันหลุดครับ ปลาไหลดีครับ ปลาไหลดี เห็นโตมันแล้ว นี่ครับ พันหญ้าอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ พุ้นนะ พันหญ้าอยู่ โอ้ ใหญ่ครับ ปลาไหลตัวนี้ เบ็ดจนหัก เบ็ดจมน้ำเลย อย่าหลุดเลย อย่าหลุดเด้อ กล้องสิสั่นเนี่ยเด้อครับ ภาพ โอ้ย เอาจนเมื่อย ดึงขึ้นก่อน โอ้ นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ย เอาจนเมื่อยครับ ปลาไหลดึง โอ้ นี่ครับ เบ็ดหักเลย นี่เบ็ด ตอนนี้มันหลุดแล้วครับ นี่หลุดออกจากเบ็ดแล้ว เอาขึ้นไปข้างบนก่อนครับ นี่ครับ ไปละ นี่ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ปลาไหลตัวนี้ใหญ่แฮง เอาจนผมจนเมื่อยเลย ของหญ้า เบ็ดก็หักเพราะเบ็ด พามายามมาหลังนี้ครับ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ติดครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ เดี๋ยวเด้อครับ เด้อ จะหลุด จะหลุด ของงาไผ่ครับ เดี๋ยวผมขอวางก่อนครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปลาค่อตัวอย่างใหญ่เลยครับนี่ โอ้ สุดยอดครับ นะครับ ตัวอย่างงามเลย เกือบส่ำแขนครับนี่ ติดปลาค่อครับ ใส่เหยื่อไส้เดือน นะครับ หมานหมาน กินลึกเลยครับนี่ โอ้ แข้วคมขนาดครับ กินลึกเลย กินลึกเลยครับนี่ พู้นนะ ปากแดงเลย แข้วมันคมขนาดครับ เรียบร้อยครับ เหยื่อก็ยังยังอยู่ เหยื่อไส้เดือน พู้นนะ ตัวบักอย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งดังนี้ครับ ดังนี้มื้อเช้านี่ติดปลาค่อน้อยนะครับ ติดปลาค่อน้อย แต่ว่ามันหลุดไป อันนี้บ่ติดครับ บ่ติดแล้วเอาเหยื่อมาใส่ใหม่ครับ เดี๋ยวสิหาเหยื่อมาใส่ใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวจะพามายามเบิ่งเบ็ดหลังสุดท้ายครับ ใส่ไปสี่หลัง ไล่ปลาไหลกับปลาช่อนไปแล้ว นี่ครับหลังสุดท้ายอยู่นี่ หลังนี้บ่ติดครับ ไส้เดือนก็ยังยังอยู่ เดี๋ยวผมสิเอาไว้นี่ล่ะ เผื่อว่ามันสิมีปลามากินอีกครับ หญ้าก็ฮกขนาดครับแถวนี้ น้ำมันกำลังขึ้นครับช่วงนี้ พวกปลามันกำลังขึ้นมาหากิน แต่ว่าเทศบาลเขาสิมาลอกล่ะครับ เขาสิมาลอกคลองแล้วอีกบ่โดนหรอกครับ เขาสิมาลอก เดี๋ยวเขามาลอกมื้อใดแล้วผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ